ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังปังปังนะเมืองอยู่สล็อตค่าย พี จี อีกแล้ว นี่ Dragon Legend เอ้ย ไปเลยสัตว์ ตารางงานจ่ายอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม พี จี หาไม่ยากแต่พวกมึงต้องอ่านกันเองเป็นภาษาอังกฤษเฮ้ยเอ้ย เออปรับ bet ก่อน กูพกทุนมาห้าร้อย มึงเจอกูสัตว์ เป็นหวัดเลยกูติดยังวะไอ้เหี้ย bet สี่สิบนี่แหละไป มังกร มันเป็นมังกรมาลิงกิงกองคนละเรื่องกันไอ้สัตว์ วาย เอามาเก้าสิบไอ้เหี้ย เข้าไหมอีกตัวหนึ่ง scatter โบนัสเข้าเลยเหี้ย ไอ้สัตว์โบนัสเกมรอเหี้ยไปดิ มันก็จะให้เลือกเหี้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อ สุ่ม spin ไป ได้เหี้ยอะไร อ๋อหยุดหยุด ไอสัตว์ปลาทอง สีทองโอ้ย ร้อยสามห้าไปต่อ เข้าโบนัสนี่ไม่เหมือนชาวบ้านเลยนะเกมนี้ไอสัตว์ มาร้อยสามห้าแล้ว ใครอยากรวย add มาเลยที่แอดแปดแปด YouTube นะพวกมึง add ก่อนรวยก่อนเกมเยอะแยะโปรโมชั่นอีกเพียบเลย ไป spin ต่อยังไม่หมด ไอ้เหี้ยเอ้ย เออร้อยสามห้า สองร้อยเจ็ดสิบแล้วเหลืออีกหนึ่งครั้ง ไอ้เหี้ยมันพ่นน้ำลายไงวะไอ้สัตว์ อ้าวหกร้อยเจ็ดสิบห้าไอ้เหี้ย โอ้โห total win เป็นไงแป๊บเดียวได้ตังค์ใช้แล้วไอ้สัตว์กูแนะนำเลยสล็อตค่าย พี จี เนี่ยลองไปเล่นดูเก้าร้อยสี่สิบห้าก็เกินทุนแล้วกำไรเห็นเห็นไอ้สัตว์ ฝากไว้ด้วยเกมนี้เลย ใครอยากรวย add มาเลยที่แอดแปดแปด YouTube นะพวกมึง add ก่อนรวยก่อนแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งให้กูด้วย